ให้หนูไปทางไหน เอาขึ้นรถเลยไหม The Spotlight วันนี้อยู่กับพี่มณฑลท้าวทองค่ะใน Facebook เขียนชื่อไว้แบบนี้เลยนะคะ เชงตามมาเพราะต้นนี้เลยค่ะ ปิ้งขึ้นรูปมาค่ะ พี่มณฑลคะ
<chuckles> ครับผม
ต้นที่อยู่ในรูปนี้ วันนี้เป็นไงบ้างล่ะคะ
วันนี้เหรอครับก็น่าจะไปสู่สุคติแล้วครับเน่า <chuckles> เน่าไปแล้วก็เสียดายทุกคนก็ถามเยอะว่าตัวนี้ทำไมแบบว่าสวยจังอะไรเงี้ยมีคนอยากมาดูเยอะอาจจะเป็นเป็นอะไรที่ดวงไม่ดีมั้งเพราะว่าบอกว่าใครมาทักมาทายว่ามันสวยมันดีเลยมันอาจจะเลยแบบว่าอาจจะไปเลยเน่าเลยอะไรเงี้ยก็มีคนถามซื้อเยอะ
สู่สุคติ อืม เสียดายมากเลยเราอะก็จะตามมาถ่ายรูปต้นนี้เลยนะคะ
ก็เลย
แต่ไม่ผิดหวังค่ะ นี่อันนี้อันนี้ที่เห็นอยู่
เอายัง
ต้นนี้ที่เห็นอยู่นี่คือเตรียมเปลี่ยนดิน
ยังเปลี่ยนดิน
เตรียมเปลี่ยนดินนะคะโหความสูงนี่
แต่ สูงก็จะดู
จากรากถึงเชียงสูงร้อยหกสิบแปดนี่ก็
เกือบเหมือนกันเมตรสี่สิบได้ไหม
เมตรสี่สิบเมตรน่าจะห้าสิบแล้วค่ะ ถ้าถึงยอดเลยนะคะ
เออ แต่ความจริงต้นนี้สวยมากนะ
สวยไหม
สวยสวยดูดูกิ่งความจริงอย่างที่บรรณาบอกกิ่งก็ต้องนอนใช่ปะ
ใช่
กิ่งนอนแล้วอันเนี้ยดูดูเกสรดอกไอ้ยังเหลือให้ดูดอกหนึ่ง
สวยเนาะหนูยังอยากได้เลยเนี่ยเนาะพี่มณฑลเนาะเวลาเราคนอยากได้ก็ไม่ต้องเก็บไว้นะมันมีประวัติซ้ำละ
สวยสวย <laughs> สวยลากก็โอเคแต่ความจริงตัวแรกต้นนี้เป็นต้นที่ขี้เหร่นะ
ยกยกขึ้นมาให้คนดูได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ครับ
นี่แบกไหลเลยแบกไหลเลย
เอาแบกไหลโอ๊ย
หืมเป็นไง
คนแก่แล้วคนแก่ไหลจะไม่ดีนะครับไหลจะเสีย
คนแก่ไหลจะเสีย
<laughs> สวย
แต่แต่คุณผู้ชมดูคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยก็เชงบอกเลยนะคะเชงเห็นก่อนและอยู่ใกล้พี่มณฑลมากที่สุด ก็ก็ได้แค่ดูนี่แหละค่ะสนใจก็ค่อยค่อยเป็นต้นอื่นแทนละกันนะคะ
<laughs> ดู ดูไอ้นี่นะ <laughs>
อ่าอันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
เพชรบรรณาครับ
เพชรบ้านนา
ครับ
เพชรบ้านนาที่มีลักษณะเหมือนกิ่งแม่เลยไหมต้นนี้
ผมว่าน่าใกล้เคียงนะครับตัวเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเกสรต้องแลบใช่ไหม
ค่ะ ใช่เกสรต้องแลบ
อ่าผิวพรรณผิวพรรณเขาว่าน่าจะเป็นกิ่งนอนอะไรพวกนี้ใบก็จะออกตะกั่วหน่อยรูปหอกพวกนี้น่าอันนี้นี่น่าจะได้
นี่
เกสรต้องแลบด้วย
เกสรต้องแลบใช่ก็
เออเน้นนะแต่ความ
ก็จะมีความคล้าย
ความคล้ายคลึง
กิ่งแม่
กิ่งแม่แล้วดอกก็ต้องออกซีดๆหน่อย
ค่ะ ใช่
นะครับอ่าใช่
ใช่เลยเสร็จแล้วนี่คือต้นนี้นะคะที่เราแอบมาเห็นนี่พี่มน
ต้นนี้ อุ้ยมีแอบเห็นด้วยมีแอบเห็น <laughs> กำลังจะเปลี่ยนดิน
พี่มณฑลกำลังจะเปลี่ยนดิน ใช่และนี่คือมาดู
ดู
นี่ค่ะต้นใหญ่ๆ
ใหญ่อันนี้ดูอันไหนดีก่อน
ดูทุกต้นเลย
ดูทุกต้นนะ
ดูทุกต้นเลยต้นไหนดีก่อน
เอาเอาตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมครับ
อ่ะ ต้นนี้ที่พี่มณฑลบอกว่าไปซื้อมาแพงมากตั้งแต่ต้นยังเล็ก
ยังเล็ก
ต้นนี้ใหญ่มากนะคะตอนซื้อมา เท่าไหร่นะคะพี่มณฑลบอกว่าแพงมาก
ตอนซื้อมานะหกพันแรงมาก
ที่เจ้าของเขาเปิดไว้เป็นหมื่น
<laughs> ต้น ใช่แบบเป็นหมื่นเป็นหมื่นแล้วก็ความจริงมันน่าจะประมาณเนี้ยซื้อมาเนี่ยแล้วมันก็กระป๊อกกระแป๊กอะไรประมาณเนี้ย
หมายถึงว่าความอ้วนความใหญ่ประมาณนี้
ทรงอาจ ความอ้วนของมันก็น่าจะประมาณนี้
แต่มาถึงนะวันนี้กี่ปีแล้วคะที่อยู่พี่
เลี้ยงไว้อยู่ที่ประมาณหกปีนะครับตัวนี้นะหกเจ็ดปีได้ประมาณนี้
หกปีต้นนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าคืออะไร เพราะว่าเกสรมันแลบแลบลิ้นแป๊บ
นี่ แลบไหมแลบไหม
มาขนาดนี้
ก็ยังแลบอยู่นะเห็นชัดๆคือแลบอยู่
แลบชัดค่ะแลบทุกอันแลบมากเลย
สวยนะดูแต่ดูความเก่าว่าผิวพรรณเขาดูเก่ามากดูกิ่งนะดูความที่เป็นทรงยอดของเขาว่ากิ่งรอบแล้วก็เมนคือแบบสวยมาก
ใช่เมนใหญ่
แล้วลีลากิ่งของเขานะความจริง พวกเลี้ยงชวนชมมันจะต้องดัดกิ่งใช่ไหม จะต้องดัดกิ่งความจริงอ่ะ ความคลาสสิกของของบ้านนามีอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องไม่ต้องทำของมันยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งเป็นไปเองเห็นไหมดูกิ่งเนี่ยพอโตปุ๊บแก่ปุ๊บแบบนี้เลย
ฟอร์มธรรมชาติ
พอธรรมชาติเหมือนไม้ใหญ่
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องครับไม่ต้องทำเป็นเองเป็นเอง
เนี่ย
ดูรากเลิก
สวยจังเลย
<laughs>
จริงๆเขาขึ้นมาทำเองจริงๆเลยนะคะ
ไม่ต้องดัดครับดูลีลาดูผิวความผิวไหว
ใช่
คือได้หมดเลยอ่ะ
สวยมากแล้วพอมันโตแล้วมันก็
<laughs> เห็นไหมดีไหม
ติดฝักด้วยเนี่ย
ติดฝักอยู่คู่หนึ่งด้วย
หนูว่าพี่มณฑลไม่ได้ทำอะไรกับมันแน่เลยติดธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
อืม
ธรรมชาติ
โหฝักเบ้อเร่อเลย ไม้สมบูรณ์มาก
สวย
นี่ไม่ได้เปลี่ยนดินแล้วเนี่ย
โหความจริงต้นนี้นะมัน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 น่าจะอยู่ไม้ไม้ที่บ้านของคนที่เล่นมาก่อนเรานานมากต้นนี้
ค่ะ
ต้นแรกๆนะจะเป็น นานแล้วเราก็ไม่รู้อายุของเขาเนาะ
ค่ะ
อืมแต่อยู่กับเราหกปีก่อนนั้นมันก็ดูแก่ๆ
ก่อนนั้นเขาอาจจะขาดการดูแลไหม
<laughs> ใช่ขาดการดูแล อยู่กับเราก็เปลี่ยนดินคือต้นนี้เป็นอะไรที่เปลี่ยนยากนะซื้อมาเปลี่ยนดินครั้งที่สองหรือสามแค่นั้นเองเพราะต้นมันใหญ่ยกไม่ไหว
ค่ะ อ๋อ
ยกไม่ไหวที่อาจจะมีอุปสรรคอย่างหงคนเลี้ยงเชิญชม
เครื่องเครื่องทุ่นแรงก็ไม่มี
ไม่มีครับต้องเกณฑ์ข้างๆบ้านมาช่วย
ต้อง ต้องใช้คนมาช่วยเนาะอื้อหือสวยจังเลยนี่คือ
ใช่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 
ต้นแรกที่พี่มณฑลพามาดู
ใช่
เออถ้ามีคนจีบล่ะ
จีบเหรอ อยู่ที่ความพอใจของการคุยกันมากกว่าเนี่ยชวนชมนะมันไม่ใช่ไม้ที่มีราคาสำหรับคนทุกคนมันมีไม้เป็นราคาสำหรับคนชอบมากกว่าบางครั้งบางครั้งแบบบางคนถูกใจกันเอาไปเถอะอะไรเงี้ยบางทีแบบฮะเขาขายราคานี้หรือทำไมขายราคานี้
ใช่ ใช่เหมือนหนูเลย
มันเป็นไม้มิตรภาพครับ
เวลาเราซื้อเราก็ซื้อเข้ามาแต่เวลาเราถูกใจเขาอยากเลี้ยงอ่ะเราก็ให้เขาไปเฉยๆเลย
เออบางทีก็มี <laughs> บางทีก็มี
<laughs> ที่อลังการมากในสวนพี่มณฑลทรงสูงทำไมอะพี่มณฑลมีเพียบเลยอะแล้ว
อ๋อความจริงมันเยอะกว่านี้นะความจริงก็แบ่งไปเยอะแล้วมากมาดูกระถางมันเรียงอะไรตามรอบบ้านมันเหลือต้นที่แบบว่าหนึ่งมันขี้เหร่สำหรับเรามาก่อนสำหรับคนอื่นมาก่อน
ค่ะ
ความจริงต้นนี้ไม่สวยเลยนะครับ รากเลิกไม่สวยเลยไม่มีอะไรสวยเลยแต่อยู่กับเราปุ๊บเอ้ยแล้วมันมันเริ่มบางทีเรากิ่งมันเยอะเราก็อาจจะแต่งออกนิดนึงให้มันได้ทรง
ค่ะ
แล้วมันก็ มันเริ่มเอียงไหมเพราะกระถางไม่ได้เปลี่ยนดีนานมาก
ค่ะหญ้าขึ้นรกขนาดนี้หนูก็พอจะรู้อยู่ว่า
ก็เลย
มันหนักมันหนักมันต้องใช้คนยก
มันหนักยกไม่ไหวไอ้คนนี้คือถ้าคนเดียวคือหลังหักแน่นอนนะครับ
หูพวกไม้พวกนี้นี่ก็คือเวลาอย่างเดียวเลยเนาะตอนอยู่กับพี่มณฑลตอนนั้นมันไม่สวยใช่ไหม
เวลาครับเวลา ไม่สวยครับไม่มีใครเอา ไม่สวยและไม่มีใครเอาเลยจริง
อืม แล้วดูสิต้นมันกินดีแบบมันอ้วนมาเท่ากันหมดแล้วอะ
ๆอ้วนนะอันนี้ตัวเร็วครับนี่ตัวเร็ว
โอ้โหนี่แบบนี้พี่มณฑลเริ่มต้นจากมาจากยังไงคะเนี่ยไม้พวกนี้เลี้ยงก็คือซื้อมาหรือว่า
ความจริงพี่ซื้อมาเป็นแท่งแล้วแต่แท่งเล็กกว่านี้เยอะมากอาจจะประมาณแค่นี้อะไรเงี้ย
หรอ อ๋อ
ยาวๆผอมๆเออความ
อ๋อ ก็เหมือนที่เขากำลังจะเริ่มเริ่มเลี้ยงกันทำกันมาอยู่
ใช่ยาวผอมอ้าวเดี๋ยวผมเหมามาสักร้อยต้นสองร้อยต้นอะไรเงี้ยผมชอบไงเป็นคนที่แบบว่าเออไปเลี้ยงเลยเลยเคยเลี้ยงพอเมล็ดแล้วแบบอาจจะได้เขี่ยเมล็ดที่ไม่เก่งอะไรเงี้ยไปเจอพี่เขาบอกพี่พี่โอ้โหสายพันธุ์พี่ดีมากเลยผมเหมาได้ไหมสักร้อยสองร้อยต้นอะไรเงี้ยผมความจริงมันเต็มพื้นที่ไงผมก็แบ่งขายเป็นแบบเลี้ยงโตขึ้นถ้าเกิดอัดไปดูเฟซเก่าผมมันจะเห็นว่ามีทรงแท่งแบบเล็กๆถ้าข้อมือเยอะมาก
อ๋อ เยอะมาก
เยอะมากแล้ว
แล้วก็มีคนมาแบ่งไปแล้ว
เยอะมาก
เยอะมากเหมือนกัน
<laughs> ใช่มันก็เหลือที่ถือว่าน้อยมากที่อยู่ตอนนี้นะก็ขี้เหร่ไม่มีใครเอา
ค่ะ เนี่ยต้นนี้อายุเท่าไหร่ล่ะคะที่อยู่กับพี่มณฑลมาที่พี่มณฑลเลี้ยงตั้งแต่ต้นน้อยๆแค่ข้อแขนเนี่ย
ประมาณแปดปี
แปดปี
ถ้าพวกก่อนต้นนู้น
อ๋อ
ประมาณแปดอยู่กับผมแปดปี
โอ้โห สวย
ใช่ครับนานมาก
หนูอยากได้หมดเลยเนี่ยทรงสูงเนี่ย
เอาแบกไปเลยครับแบกไป <laughs> เออแต่ต้นนี้ก็สวย
อ๋อได้เลยค่ะ นี่
ตอนนี้มันเอียงเพราะว่าดินมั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 นนั่นดูกิ่งดูเมนครับดูกิ่งดูเมน
อ้วนดีจังเลย
เพราะมันขี้เหร่
กิ่งเมนใช่มันชัดหมดเลยเนาะ
สี่หลักห้าหลักเห็นไหมครับแล้วก็ผิวพรรณของเขาเห็นไหมความที่เขากินดินเนี่ยเขาเริ่มจะมีปลีรอยปลีแบบอุ้ยรอยปลีรอยสุดความจริงกระถางมันต้องไปเมตรกว่าแล้วเมตรยี่สิบแล้วรากจะแต่งได้
ค่ะ เนี่ยพุ่มหมดเลยกระถางแล้ว
ใช่มันเลยกระถางไปแล้ว แล้วกิ่งเขาดูเมนนะครับดูความดูไม้ไม้ผิวแบบนี้คือไม้โตเร็ว
อืม เนียน ค่ะดูยังไงคะ
ผิวเนียนนะครับผิวเนียนแบบนี้เลยใสเขียวออกแบบนี้ดีคือแต่ความจริงมันต้องเขียวปี้แต่ความจริงมันโดนแดดเห็นไหมมันฝั่งนี้มันจะดูเขียวกว่าเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มีแดดร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่มันจะโตเร็วพวกนี้ผิวมันใสๆแบบมันจะโตเร็วแน่นอนถ้าผิวกากๆจะไม่ค่อยโตความเป๊ะ
ครบทุกอย่างความเป๊ะความเป๊ะ
เออดูดูเกสรนะครับดูตัวนี้ยังแลบอยู่เลยแลบตั้งแต่เกิดเลยเห็นไหมดู
ใช่นี่ความเป๊ะทุกอย่างครบอ่ะ
เป๊ะ ครบครบนะครับความจริงเราเรารักเพชรบางคนไปเลี้ยงยักษ์เพราะมันโตเร็วแต่ความจริงมันโตมันก็สเปะสปะไปเรื่อย
เพชรบรรณาใช่ ค่ะ
เออมันก็เอานี้ดีกว่านะพอโตปุ๊บยิ่งโตยิ่งสวย
ใช่แม้ว่ามันอาจจะดูขี้เหร่ไปบ้างตอนแรก
จริงๆใช่
แต่ว่าเดี๋ยวการและเวลามันจะทำให้มันสวยเอง
ใช่สวยเองฮะอืม
สวยมากทุกต้นเลยเนี่ยเนี่ยอันหนูถามแทนคนดูเลยว่าคนดูต้องอยากรู้แน่เลยถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะแบบอยากได้อ่ะ
อยากได้เหรอครับ
คือมันวาง standard ไว้อยู่ที่เท่าไหร่คะประมาณถ้าแบบอย่างเงี้ยเท่าที่เหลืออยู่
standard เหรอที่เหลืออยู่เหรอครับความจริงผมไม่ได้วางมากกว่าจริงๆนะ
ค่ะ
ไม่ได้วางว่าจะต้องขายเท่าไหร่นะครับอยู่ที่แบบ
ถึงหลักเท่าไหร่คะยังอยู่หลัก ไหนอยู่ราคา
อือหือ
เขาจะได้แบบว่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจถูกจะได้ทักมาคุยกับพี่มณฑลได้
ความจริงจริงๆจากใจพี่นะ
อืม
ไม่ไม่รู้ราคาเหมือนกันคือจะเปิดเท่าไหร่เพราะเป็นไม้ราคาที่ไม่ได้ตั้งราคาไว้เลย
อืมเชงถามให้แล้วนะคะทุกคน
ไม่ตั้งราคาเลยครับถ้าเกิดอยากได้ทักมาคุยถูกใจนะครับเดี๋ยวก็มาแบกไป
<laughs> นี่มาดูต้นนี้ค่ะพี่มณฑลต้นนี้ต้นนี้
อ่าต้นนี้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 สวยดูอวบนี่ตัวนี้ตัวนี้คือโตเร็วมากแต่เสียดายมันมีแผลเน่านิดนึงตรงนี้เห็นปะ
ไม่มันคือความเท่
ความคลาสสิกเนาะ
ใช่เชงว่าถ้ายิ่งมีความโพรงหน่อยๆอ่ะผ่านการเน่ามาแล้วหนึ่งรอบอย่างเงี้ย
เออ แต่ความจริงเห็นมาดูยอดเขาอ่ะนี่คือชอบมากเลยนะตัวนี้คือชอบมากแล้วก็โตเร็วมากต้นเนี้ย เออ
ทรงทรงแท่งทรงต้นทรงสูงของพี่มณฑลทุกต้นเนี่ยกิ่งเมนกิ่งหนึ่งสองสามเขาชัดมากเลยเนาะ
ชัดครับ ก็มี
คัดมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วไหมคะ
ต้องคัดต้องตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
แสดงว่าไม้ที่นี่ก็คือพี่มณฑลคัดมาแล้ว
อืม คัดมาแล้วตั้งแต่แรกถ้าถ้า ต้นไม้นะครับถ้าเลี้ยงไม่สวย โตไปไงก็ไม่สวยครับต้องเลี้ยงไม้ที่สวยเลยมันถึงจะสวย
อืม
อืม
ต้องดูเป็นเนาะ
ต้องต้องดูเป็นความจริงนะอ่าอยู่ที่ความชอบมากกว่าถ้าเราชอบปุ๊บไม่ต้องศึกษาแล้วคนมาเอง
อืมใช่เลยค่ะ
<laughs> เออ
นู่นเพียบเลยนี่ก็ทรงสูงทรงสูงโห
นะครับ
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใหญ่ๆ
สวยมาก
อันนี้ก็จะเตี้ยหน่อยแบบอาจจะไม่ลงทรงเตี้ยๆบางซี่ความจริงมันใหญ่มากนะพี่ตัดรากมันเพราะกระถางไม่มีใส่
ค่ะ ค่ะ
อืมมันรอบไปแหละ
โอ้โห ทำไมพี่มณฑลถึง เล่นเพชรบ้านนา
ตอนแรกราชินีก่อนนะยักษ์ก่อนพวกอาราบิข้ามก่อนแล้วปรากฏว่า
อ่า
เออเราไปมองปุ๊บกิ่งก้านเขารูปทรงผิวพรรณของเขามันมันมีความคลาสสิก เหมือนไม้ที่เหมือนแบบว่าเหมือนไม้ต้นใหญ่ๆเก่าๆแก่ใช่ไหมมองว่ามันดูมีศิลปะมันดูเท่จังเลยอะไรเงี้ยแล้วไปมองต้นไหนยิ่งใหญ่มันคุณมันทั้งทั้งที่กิ่งก้านมันไม่สวยแต่พอมันใหญ่เลยเฮ้ยมันสวยนะอะไรเงี้ยเราเลยชอบเขา
เริ่มต้นจากยักษ์จากราชินี
ใช่
ตอนนั้นพี่มณฑลอายุเท่าไหร่คะที่เริ่มเล่น
หนูก็ประมาณสักสิบปีที่แล้วมั้งสิบปีที่แล้วเออเริ่มจากไม้สีกันไม้สีก่อนไม้สีก็เลยโอ้โหอ้วนใหญ่ดีเราชอบอะไรเงี้ย
สิบปีที่แล้ว อืม
เออพอไปเอามาก็ปรากฏว่าเออเฮ้ยมาราชินีมันก็ใหญ่โอ้แต่ใหญ่ต้องต้อง เออมันดัดกิ่งดัดก้านไม่เอาดีกว่านะเราก็เป็นแบบว่ามาเอาเพชรบ้านนามาเลี้ยงบอกเฮ้ย กิ่งมันสวยนะเราต้องไปมองมันมันมี detail ให้ศึกษามากกว่าต้องมีเกสรมีใบต้องดูยังไงเอออะไรเงี้ย
อืม
เออ
มันมีความขมความลึกของบ้านนาอยู่เยอะ story เขาเยอะ
เออเออเออมีเออใช่ต้องมี story เยอะแล้วก็บอกเออนะดูน่ารักดีอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยยาวเลยคราวนี้มาบ้านนายาวเลย
ยาวเลยยาวเลยยาวเลยนะครับเล่นอันเดียวเลยก็ก็มีอย่างที่มีราชินีก็เลี้ยงเอาไว้แบบว่าเฮ้ยก็สวยดีนะเอาเอารูปทรงที่มันดูยากกว่าอันอื่นนิดนึงนะครับเราชอบของยากๆตัวไวแต่ต้องใช้อาการใส่ใจมาก
อืม แต่ราชินีก็โตไว ค่ะ
<laughs>
อย่างราชินีนี้ต้องอันลงลวดเลยเนาะต้องดัดต้องช่วย
ต้อง ต้องลงลวดครับ ใช่ต้อง
ลีลาเขาไม่ได้แบบ อืม
อืม
โอ้โห สวยมากเลย
อันนี้ดูความคลาสสิก
นี่ไม้เหลือน้อยแล้วจริงๆอะเชงน่าจะมาหาพี่มณฑลตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะจะได้เจอไม้ใหญ่ๆ
เหลือน้อยเหลือน้อยแล้วจริงๆครับ เออ เหลือน้อย
เยอะๆ เนี่ย
อันนี้อ้วนแต่ความจริงอันเนี้ย
ย่นเป็นหนังช้าง
อันนี้นะก็เอ่อรูปลักษณ์เขาก็จะเป็นราชินีไอ้เพชรบันไอ้เพชรบรรณานะแต่ ใบก็อาจจะไม่ค่อยเป๊ะดอกก็จะไม่ค่อยเป๊ะแต่ความจริงเป็นไม้คอกเดียวกัน
ค่ะ
มันอาจจะมีบ้างในการไม้เม็ดที่มันกลายพันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติ
อ่าแต่นี้ก็ได้อยู่พี่ก็ชอบมันก็สวยดีนะ <laughs> ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อือหือ
เออรูปต้นเขาได้แหละอาจจะใบเกสรไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ สวยมาก
อืม ใหญ่
นี่ต้นนี้ก็สวย
อันนี้ราชินี
นี่ราชินี
อืมก็เก็บไปบ้างแบบนี้ อ่า
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นรากโยงแปลกๆอยู่ แต่ก็
อันนี้เป็นทรงที่อ่ายุค ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเขาจะชอบเล่นกันแบบว่าทรงรากยงยง
ครับโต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 ช้ามาก
ยกยกสูงสูง โตช้ามากเหรอคะ
โตช้ามากเพราะถ้ารากมันยาวอ่ะมันจะโตช้าอาจจะกินช้ามั้ง
ค่ะ
อ่าแต่อันนี้ก็ได้คัดเอาไว้เพราะว่าเมียนดีอะไรเงี้ยก็บอกว่าเอาไว้ก่อนนะอะไรเงี้ย
อ่า
รากก็สวยดีอะไรเงี้ยนะครับ
ส่วนหนึ่งเชงว่าพี่มณฑลเป็นคนที่มองไม้ขาดด้วยแหละตั้งแต่ไม้เล็กๆแล้วพอเลี้ยงมาแล้วอะ
อือฮึ
ไม้สวยทุกต้นเลยโดยธรรมชาติแม้ไม่ต้องจะทำอะไรช่วยตัดแต่งนิดหน่อยก็
ใช่แต่แต่นิดหน่อยดูราก
สวยแล้ว โอ้โห
อันนี้ก็ใหญ่
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ใหญ่ อืม
อือหือ
มันก็เปลี่ยนดีแล้วใหญ่คือมันไม่มีกระถางเปลี่ยนแล้วอะความจริงเป็นไม้เราเนาะเราก็ตัดได้ตามอำเภอใจเราอะตัดลงตัดรากพวกเนี้ยเราก็ตัดเลยโอ๊ยมันเยอะมันเยอะเกินอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้แค่ว่าอะไร
ค่ะ ใช่ ตัดตามอำเภอใจจริงๆของฉันก็ตัด
<laughs>
ตัด <laughs> ตัดจนปูนหมดไปไม่รู้เท่าไหร่เลย
เออ ใช่ตัดตามอำเภอน้ำใจเลยดูรากไม่สวยแล้วเอาออกเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอ้โหอลังการมาก ต้นนี้ก็สวย
คลาสสิกได้ความคลาสสิกมันไม่ได้อาจจะไม่ได้รูปลักษณ์ที่แบบว่าจะต้องสวยแบบเป็นบรรทัดฐานความสวยเป๊ะๆอันนี้เขาบอกเป็นตำราไม่ใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาทุกต้นสวยเหมือนกันแต่สวยรูปแบบของเขาเอง
ค่ะ
อืมไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ อืม
โอ้โห สวยมากเลยอะเพลินสุดเลย ดูรอบต้นไหนรอบต้นนี้เหรอ
ต้นนี้ใช่ไหม
กิ่งแบบ
กิ่งใหญ่
กิ่งจะเท่าขาหนูอยู่แล้วอะ
<laughs>
กิ่งใหญ่มากแล้วนี่ ต้นนี้กี่ปีแล้วคะพี่มณฑล
โอ้โหนี้ได้มา น่าจะเยอะนะน่าจะอายุเขาจริงๆแล้วนะเพราะเขาอยู่เป็นไม้ที่คน
กระถางเมตรห้าสิบ
เมตรยี่สิบไม่ใช่ไหมหรือเมตรห้าสิบไม่แน่ใจ เพราะว่าหลายปีอะน่าจะเกินยี่สิบสามสิบปีมั้งต้นเนี้ย
ใหญ่อะมันใหญ่
ถ้าอายุเขาจริงๆนะ
ค่ะ
เพราะมันก่อนที่มาอยู่กับพี่เขาก็อยู่ที่อื่นมาก่อนเนี่ย
โห ลักษณะตรงตามตำราอีกแล้ว
นี่ก็สวย
เป๊ะทุกอย่างหนูต้นนี้สีดอก
สีดอก
อ่อนด้วย
ดอกอ่อน
สีหวาน
หวานหวาน
หวานเจี๊ยบเลย
<laughs> ดอกเล็กๆหน่อย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลีลาสวยเลยค่ะนี่ฝั่งนี้
รากเขามีความพลิ้วไหว
รากพลิ้วไหวมาก
<laughs> เนี่ยเราเราเลี้ยงมันก็แบบเฮ้ยมีความสุขเหมือนกันอะอยู่บ้านถ้าคนเลี้ยงชวนชมสังเกตจะไม่ค่อยอยู่บนบ้านหรอกกลางคืนจะมานั่งดูมาเดินดูไม้
อันนี้ ใช่
<laughs> เดินเลาะดูเดินแบบโอ้ยดูทั้งคืนเลยดูราก
ถ้าอยู่ข้างอยู่กลางวันก็จะตัวไหม้กันไปเลย <chuckles>
ใช่มีช่วงหนึ่งนะพี่เดินเลาะดูเหมือนน้องเชงนะครับไปดูทุกสวนไม่มีที่ไหน ไปหมดไปคุยกับเขาเป็นวักเป็นเวรไปคุยไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไหม ชอบเนาะไปดูของเขา
เออชอบชอบ เอาไปดูของเขาแล้วก็มีความสุขนะไม่ใช่แบบว่าเราจะบอกว่าไปซื้อนะเราไปไปดูเขาเออพี่ทำยังไงแบบนี้เราไม่มีความรู้ไปขอความรู้จากเขาได้เลยบอกเลยว่าคนที่ปลูกชวนชมนะมีน้ำใจมากไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกับการที่จะตากแดดเดินคุยกันนะ
ใช่ หนูอะไปทุกที่ก็ยืนคุยกันกลางแดดอะแล้วก็แนะนำบอกหนูทุกอย่างเลยอันนั้นไม่ได้นะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะอันนี้ใช้อันนี้อันนี้นะไม่มีกั๊กเลยอะ
<laughs> ใช่ใช่ เออ เออใช่ใช่ก็จะไม่ค่อยกักกันหรอก
แล้วเราก็เลยต้องกลับมาแล้วแบบว่าร้อนเนาะร้อนวิชาพี่เขาอุตส่าห์บอกมาต้องมาทำของตัวเองจนไม้ก็ไม่มีให้ทำอะไรแล้ว <chuckles>
<laughs> เออ <laughs> เออ
โอ้โห ดีจังเลย
อืม
อ๋อพี่อั๋นคนที่หนูพูดถึง
อ๋อ อ๋อ
คลาสสิกโซโคทานัมค่ะ
อ่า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 วันนั้นก็แชทคุยกันอ๋อมีน้องเชงอ๋อใช่ไปดูแล้วอ๋อก็เคยคุยกัน
พี่อั๋นเป็นคนแนะนำให้เชียงมาที่นี่
อืม
บอกว่ามาหารู้จักสิพี่มณฑลเท้าทองเนี่ยลอง search ดูที่นี่ไม้สวย
<laughs> แต่อาจจะเหลือน้อยไม่มีแล้ว
ก็เลย <chuckles> ก็เลยต้องมา
<laughs> อ่า
แล้วจะมากลับเปล่าๆก็คงไม่ได้แล้วแหละ
ครับ ก็จริงเดียได้เลยไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับดูนี้สวยนี่อ้วนมากความจริงต้นนี้ไม่ได้เปลี่ยนดินนานมากเลยนะเพราะตัวแรกมันไม่สวยเห็นปะ
<chuckles>
เพราะเมื่อกี้พี่ตะกิ่งมันน้อยๆ
เนี่ยพี่มณฑลเนี่ยดูสิปล่อยเอาไว้จน <chuckles>
<laughs> ดูใหญ่มาก <laughs>
ใหญ่จริงๆค่ะใหญ่ไม้แบบว่าเป็นทรงขึ้นมาแบบสวยเลยอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนกระถางนะมันคือมันไปไกลกว่านี้แล้วไอ้ต้นเนี้ย
โอ้โห
ถ้าเปลี่ยนกระถางไปไกลไปแล้วอ่ะ
ถ้าเริ่มเลี้ยงแบบค่อยๆทำตอนนี้เชงว่ามันแบบ มันไม่ทันใจอ่ะเชงก็อยากมีเลยอ่ะ
ก็ความจริงนะ ผมเจอไม้แท่งผมว่ามันทำได้ยังไงไม้แท่งเนาะคิดว่าเลี้ยงกินเลี้ยงแล้วมันยาวขึ้นมาเองคิดแบบนั้นไหมครับเห็นครั้งแรก
ค่ะมันไม่ใช่นะเพราะว่าข้างๆเราก็เห็นทรงแบบธรรมชาติอย่างนี้ก็มี
เออ ไงถ้าเกิด เออ
คือเขาก็ต้องทำมาตั้งแต่แรก
ตั้งแต่เกิดเลยนะครับค่อยๆเอาปลายรากแตะดินเลาะไปรากมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยโอ้โหเก่งมากมีความสามารถสูงที่เราไปซื้อมาต้นนั้นก็เท่านี้เนาะเราเลี้ยงรวมในขนาดนี้ก็โอ้โหถือว่า
อืม ใช่ ค่ะ
เออแล้วก็มีความสุขนะในการเลี้ยงมันเนาะ
ใช่มีความสุขมากนี่
<laughs>
เชงเดินดูแล้วเชงก็อยากจะได้อย่างนี้ทั้งหมดเลยทั้งแถวเลย <chuckles>
ไอ้ต้นนี้ขี้เหร่มากเมื่อก่อนเนี่ย
เนี่ยอันนี้มันสวยของมันเอง
ขี้ขี้เหร่แล้วต้นพี่เพิ่งเปลี่ยนดินได้ไม่ถึงปีนะเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกมันเท่านี้
ค่ะ
พอแล้วตอนแรกรากมันอะ รากมันอะยาวเท่าต้นเนี่ย
ฮะ
พี่ก็เลยโมโหไม่โตทีใช่ไหมตัดทิ้งเลยตัดจนมันเหมือนขาเงี้ยอย่างเงี้ย
ตัด
พี่ก็แล้วก็ไปฝังใหม่ไม่ถึงปีโอ้โหมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยใหญ่กว่าเท่าตัวแต่
เสียดายเลยเห็นไหมมันไปตัดมันทิ้งเนี่ย
ยอด อืมแต่ถ้ายอดลอกรากเขายอดเขาสวยครับ มันยาวเกินตอนนั้นมันยาวมันอย่างนั้นอะมันอย่างนั้นเลยรากมันอะ
อืม อ๋อค่ะ
แทงแล้วยังยาวอีกอะไรเงี้ย
แท่งแล้วยังมันก็เลยดูไม่ไม่ขัดตา
เออราก มันมัน มันขัดตาตัดสั้นเลย <laughs> แต่ก็ได้โตเร็วดี
นี่
อ่า
หืมเป๊ะทุกต้น
ทรงแท่งเหรอ อ่ะตอนแรกก็ไม่ได้ชอบอะไรนะแต่พี่ว่าที่ชอบเพราะดูเป็นมีความพยายามของคนเลี้ยงมากตั้งแต่จะทำให้เป็นแท่งขึ้นมาได้อะอย่างที่บอกฮะว่าชวนชมเลี้ยงโตเองไหมเหมือนมะม่วงไหมยาวไม่ใช่ต้อง ใส่เอารากไปรากใส่ท่อแป๊บท่อ พี วี ซี อ่ะเพื่อให้รากมันยาวแล้วก็ค่อยดึงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนมันยาวได้ขนาดเนี้ยเอารากไปทำต้น <laughs> คนนี้ก็ช่างคิดนะ
ใช่
เออแล้วก็ดูโอ้โหดูสิกว่าจะทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
เพราะพี่มณฑลชอบความมานะพยายามของคนที่เขาทำ
อ่ามันนะพยายามนะครับ นี่ก็จะต้องอนาคตก็จะโอเคตัวเนี้ยเพราะอย่าง
ใช่อันนี้มีมีลีลา
ลีลาดีโค้งว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนดูแมวมาชอบตะกาย
ค่ะ
<laughs> แมวตะกาย
นี่แหละ โอ้โห สวยทุกต้น
แมวตะกาย
จริงเลย นี่พิกัดของพี่มณฑลอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าคนที่สนใจ
อ๋อปะมะคาบครับพิจิตรจังหวัดพิจิตรอ่าตำบลปะมะคาบครับ
จังหวัดพิจิตร ค่ะ ก็ทักทักกับ
ทักได้ทักได้ครับทักได้ยินดี
พี่มณฑลมาแล้วก็คุยหาพิกัดเนาะ ได้ถ้าอยากดูนะคะ
ได้เลย
โอ้โห ตอนที่มีไม้เยอะๆนี่ น่าจะเต็มเลยเนาะ
โอเต็มครับตอนนั้นขายทางออนไลน์
ขายดีไหมคะ
ขายดีมาก
เออ พูดถึงขายออนไลน์ พูดถึงตลาดนิดนึงพี่มณฑลว่ายุคที่มันขายดีมากกับมาถึงตอนเนี้ย มันแตกต่างกันไหมคะ
อืมแตกต่างกันไหม
เขาว่าตลาดชวนชมมันดาวลง
มันดาวแต่ก็ยังมีกลุ่มคนเล่นนะครับ ผมว่าเป็นไม้ที่อมตะมากกว่ามันน่ามันน่าจะไม่หายไปเพราะยังมีกลุ่มคนที่รักอ่าบ้านนาเนี่ยเยอะกับราชินีนะที่สองสองสองอย่างที่มันอยู่ยังอยู่คู่กันอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ราชินีจะไปทำบอนไซนะครับแต่เป็นบ้านนามันก็จะเป็นไอ้นี่
ค่ะ
อ่าเลี้ยงดูเหมือนความชอบของเราเลี้ยงดูเหมือนความชอบแบบก็ยังไม่ยอมปล่อยมันอะไรเงี้ย
อ่า บ้านนามันคือความเก่าอะ
เออมันคือความเก่ายังไม่ได้ปล่อยก็ยังก็ไม่ได้ดาวขนาดแบบสุดจนไม่ไม่ไหวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ยังมีกลุ่มคนที่รักเขายังเล่นกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ และน่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งถ้า
ผมก็น่าจะนะเพราะว่าอาจจะเป็นน้องเชงก็ได้ที่ไปปลุกกระแสเขา
ว้าย <laughs> เนี่ย จะมาเหมาพี่มณฑลอีกแล้วเนี่ย ตายแล้ว <laughs> สวยจังเลยนะคะ ไม้พี่มณฑลสวยจริงๆ ก็เป็นฟอร์มไม้แบบธรรมชาติพี่มณฑลไม่ได้จัดลวดจัดอะไรเลยลากก็ไม่ได้ทำ
ไม่ไม่ครับ ไม่ได้ทำครับ
ค่ะ เป็นสไตล์นี้ทุกคนนะ พวกเก่าๆที่เล่นนะ ที่เชงไปหาพี่ๆทุกคนเลย ไม่มีใคร ลงลวด ไม่มีใคร ทำลากตะขาบเลย เพราะว่าเขาบอกว่า เวลาเท่านั้นแหละ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะสวยของมันเองจริงๆไม้ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นไม้แบบว่า
ใช่
ขี้เหร่ตอนแรกเนาะ
ขี้เหร่ครับขี้เหร่ขี้เหร่เลยต้นไม่สวยโคตรโคตรงองอกิ่งไม่ได้ผสมประกอบอะไรเงี้ยอืมก็ถึงเวลาเอ้าทำไมมันสวยวะอะไรเงี้ยคือไม้ที่ขายไม่ได้มาก่อนนี้
อืม อืม
<laughs> เออก็เลยมีกำลังใจในการเลี้ยงเขาก็รดน้ำไปก็มีความสุขดีถึงแบบบางคนว่าไม่มีราคาหรือเปล่าอะไรเงี้ยราคาตะกี้แบบก็ความจริงพวกนี้ยังยังยังมีความสุขของเราอ่ะก็เลี้ยงไปอะไรเงี้ย
โอ้โห ใช
แล้วก็ยังวันหนึ่งก็ไปโพสต์ว่าก็มีคนเออสวยนะอยากได้ก็มีคนเหมือนกันตอนนี้ก็บอกว่าอืมก็ถ้าอยากได้เข้ามาดูนะครับมันเห่ลือไม่กี่ต้นแล้วก็อาจจะได้แบ่งกันไปอะไรเงี้ย
่ ใช ค่ะ จริงๆแหละนะ เบอร์โทรพี่มณฑลค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนที่สนใจให้โทรหา เดี๋ยวเชงขึ้นเบอร์เอาไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ
อ๋อได้เลยครับ
เบอร์ ศูนย์
ศูนย์หกสาม สามสองห้า ห้าเก้าเก้าห้า ครับ หรือว่าทัก
ค่ะ
Facebook ก็ได้
Facebook ก็เดี๋ยวเชงขึ้นแค่มณฑลเท้าทอง
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ทักพิมพ์หาพี่มณฑลได้เลยนะคะ